หลังโควิด ขายของออนไลน์ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่อยู่กับบ้าน ใช้เวลาอยู่กับอะไรรู้ไหมคะ ใช้เวลาอยู่กับสิ่งนี้ค่ะสำหรับประเทศไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียน มีการเก็บสถิติว่าโดยเฉลี่ยใช้เวลา สี่จุดห้า ชั่วโมงอยู่บนหน้าจอมือถือนะคะ ซึ่งสถิตินี้ในประเทศแถบนี้มากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก หนึ่งจุดสอง เท่าด้วยกันค่ะ ยิ่งเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้เวลา ห้า ชั่วโมงโดยเฉลี่ยด้วยกันอยู่หน้ามือถือนี่แหละค่ะ ทักอัปเดตของอัปเดตชีวิตติดตามข่าวสาร ซื้อของต่างๆ และผลสำรวจอันนี้ก็กล่าวไว้ว่าของมันต้องมีเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากคำว่าของมันต้องมี ตอนนี้ต้องเปลี่ยนว่าของมันต้องคุ้มค่ะ เพราะฉะนั้นซื้ออะไรมากว่าทุกคนจะเลือกแล้วเลือกอีกว่าของอันนี้คุ้มไหม อีกอย่างหนึ่งที่เขาคำนึงถึงว่าต้องเร็วไหมด้วย กับการสั่งจ่ายเงินแล้วก็ส่ง เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่จะทำให้เราหาเงินได้ง่ายๆ ก็คืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าค่ะ จ่ายปุ๊บ เลือกของปั๊บ ส่งของปั๊บ รับเงินได้ปุ๊บ ทำได้แน่นอนค่ะ วิธีจ่ายเงินแบบไหนได้ใจคนซื้อมากที่สุดนะคะ ข้อมูลจาก Payment and E-commerce Report เมื่อต้นปีนี้นะคะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบตอบว่าชอบใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตมากที่สุดค่ะ หลักใหญ่ใจความเลยก็คือ เวลาใช้บัตรเครดิตเนี่ย หนึ่ง เขายังไม่ต้องจ่ายทันทีก็ไว้จ่ายเวลาตัดยอดได้ สอง ก็คือเวลาใช้จ่ายเงินต่างๆที่ใช้ผ่านบัตรเครดิตก็สามารถเอาไว้สะสมแต้ม เอาไว้ใช้จ่ายซื้อของทำอย่างอื่นได้นะคะ นั่นคือประโยชน์ที่ทำให้วิธีนี้ได้ใจคนเป็นอันดับหนึ่งค่ะ อันดับสองก็คือ Digital Wallet นะคะ หรือว่า e-wallet ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Rabbit Pay หรือว่า True Money อะไรก็ตาม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะต้องเอาเงินจากแบงก์เนี่ยตัดจากบัญชีเข้าทาง wallet เข้าทางกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ก่อน แล้วจากกระเป๋าเงินนี้ก็จะเอาไว้ใช้จ่ายต่างๆได้ สาเหตุที่คน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชอบใช้วิธีนี้ในการใช้จ่ายก็เพราะว่า หนึ่ง เขาสะสมแต้มได้ด้วย สอง เขาก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็นได้ด้วย อย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถไฟฟ้ารถใต้ดินต่างๆนะคะ ถึงบอกว่าความสะดวกเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่ลูกค้าผู้บริโภคตอนนี้นึกถึงค่ะ ข้อ สาม คือการโอนเงินระหว่างธนาคารผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าชอบวิธีนี้ สาเหตุสำคัญก็น่าจะเป็นเพราะในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเราได้รู้ชื่อผู้ซื้อชื่อผู้ขายแล้วก็ได้มีหลักฐานเก็บไว้ อีกเหตุผลหนึ่งที่เป็นตัวช่วยทำให้คนนิยมใช้วิธีนี้มากขึ้นก็คือแบงก์ต่างๆตอนนี้ได้ยกเลิกค่าธรรมเนียมของการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันระหว่างธนาคารแล้วค่ะ อันดับที่สี่ คือการซื้อด้วยเงินสดนะคะ โดยเฉพาะเวลาซื้อของออนไลน์ คนมักจะขอว่าขอชำระเงินปลายทางได้ไหม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ ซี โอ ดี หรือว่า Cash on Delivery นะคะ ก็คือจ่ายเงินสดหลังจากได้รับสินค้าแล้ว ซึ่งวิธีนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบว่ายังเป็นวิธีที่ใช้อยู่ และที่เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าใช้วิธีชำระเงินช่องทางอื่นๆค่ะ ซื้อของจ่ายเงินออนไลน์เขาทำกันยังไงที่หลังบ้านนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะกังวลเนาะว่าซื้อของออนไลน์มันจะปลอดภัยหรือเปล่า ใครจะเอาข้อมูลของเราไปหรือเปล่า จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่ากระบวนการระหว่างการสั่งระหว่างการเช็คต่างๆ จนไปถึงการตัดยอดเงินเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้าง เริ่มแรกนะคะก็จากการที่เราสั่งสินค้าแล้วก็กดยืนยันว่าจะชำระเงินนี้ตามจำนวนที่เป็นราคาของสินค้านั้นๆนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องกรอกรายละเอียดใช่ไหมคะว่ากรอกวิธีการชำระเงินก็บัตรเครดิตก็คือเป็นรายละเอียดเบอร์อะไรชื่ออะไรบัตรหมดอายุเมื่อไหร่ หรือว่าเป็นช่องทางอื่นก็เป็น Digital Wallet ก็ระบุช่องทางระบุรายละเอียดไป จากนั้นระบบจะทำสองอย่างด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเช็คว่าเงินที่เรามีน่ะพอไหม อย่างเช่นว่าถ้าเราจ่ายบัตรเครดิต ระบบก็จะเช็คว่ายอดที่เราสั่งจ่ายไปนั้นยังไม่เกิน limit ที่เราสามารถจ่ายได้ใช่ไหม ยังไม่เกินยอดวงเงินของเราใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเป็น digital wallet นะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ต้องดูว่าเงินที่เราเติมจากบัญชีของเราเข้ามาในกระเป๋าเนี่ยมันพอไหม อย่างที่สองก็คือก็จะเช็คว่าคนที่สั่งจ่ายเงินอันเนี้ยใช่ตัวเราจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่คนอื่นแอบอ้างมานะ โดยเฉพาะบัตรเครดิตเนี่ยเขาก็จะมีระบบตรงนี้แน่นหนามากนะคะ หลังจากที่เราสั่งซื้อไปปุ๊บก่อนที่มันจะตัดยอดเนี่ยเขาจะส่งรหัสเข้ามาในมือถือของเราก่อน คือส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ส่งเป็น message เข้ามาเป็นข้อความตึ้งๆเข้ามาระบุรหัสที่เรียกว่า โอ ที พี นะคะ รหัสก็จะเป็นตัวเลขกี่ตัวก็ว่าไป สี่ถึงหก ตัวนะคะ ให้เรากรอกเพื่อยืนยันว่าโอเค นี่เราสั่งจ่ายมือถือนี้เข้ามาที่เราไม่ใช่ว่าคนอื่นสั่งจ่ายแล้วไปเข้ามือถือของใครก็ไม่รู้ เมื่อทำเสร็จแล้วสองอย่างนี้ ยืนยันตัวตน ยืนยันตัวเลขว่าเงินมีพอ ระบบเนี่ยก็จะบอกว่าการซื้อเนี้ยผ่าน แล้วก็จะตัดยอดเงินในที่สุดค่ะสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าจะค้าขายหรือว่ากำลังจะขยายตลาดไปสู่ลูกค้าต่างประเทศนะคะ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่จะมีการใช้บ่อยๆก็คือ PayPal นะคะ เพราะว่าลูกค้าต่างประเทศสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต Visa หรือว่า Mastercard หรือว่าเงินสกุลใดก็ได้นะคะ ผ่าน PayPal ตรงนี้ ค่าธรรมเนียม สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้ายอดขายสูง ยิ่งยอดขายเยอะเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมก็ยิ่งลดลงเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถามว่าการชำระเงินออนไลน์ต่างๆเนี่ยจ่ายเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ระบบพวกนี้มันมีต้นทุนหรือเปล่าต้องบอกนะคะว่ามันก็มีค่ะเรียกว่าต้นทุนของการชำระเงินซึ่งเป็นเงินที่ระบบต้องชาร์จผู้ประกอบการต่างๆก็ถือว่าเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ผู้ที่จะทำธุรกิจตรงนี้ก็ต้องคำนึงไว้เวลาตั้งราคานะคะไม่ต่างจากต้นทุนอื่นๆที่ต้องบวกมาด้วยถ้าอย่างนั้นก็แบบกลับไปซื้อมาขายไปจ่ายเงินสดปกติไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องควักเงินค่าธรรมเนียมด้วย แต่อยากให้ฟังอีกแง่มุมไว้นะคะ ก็คือว่าการใช้จ่ายเงินสดเนี่ยมันมีที่เรียกว่าต้นทุนแฝงค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการต้องมาคอยเสียเวลานับเงินนับแบงก์ต้องเตรียมเงินทอนเสียเวลาไม่ใช่เล่นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินสดมันไม่ค่อยมีหลักฐานเก็บไว้ว่า ซื้อขายจ่ายไปเท่าไหร่บ้างถ้าเกิดว่าไม่จดไม่บันทึกไว้ดีๆนะคะอันนี้ก็อาจเป็นช่องทางในการทุจริตในธุรกิจได้เหมือนกันต้องระวังนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการก็ควรพิจารณาไว้ค่ะ อยากขายออนไลน์ใช้เก็บเงินปลายทางดีไหมอันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์น้องใหม่เนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าตอนแรกๆโดยเฉพาะคนที่ยิ่งเปิดร้านใหม่ๆยังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอหรือว่าคนไม่รู้จักสินค้าของเรามากพอเนี่ย ลูกค้าก็อาจจะลอง test test ด้วยการสั่งซื้อแล้วก็ขอเก็บเงินปลายทางเพื่ออยากเห็นสินค้าก่อนการมีช่องทางนี้ไว้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันเพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยให้ฐานลูกค้าของเราเข้าถึงสินค้าของเรารู้จักสินค้าของเราและสร้างความเชื่อใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายมากขึ้นนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับการเก็บเงินปลายทางหลักๆเลยก็คือว่า หนึ่ง คนซื้อสั่งไปแล้วบอกว่าไม่เอา cancel ไป สอง ก็คือการที่คนส่งแล้วหาผู้รับไม่เจออันนี้ก็เป็นปัญหาได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ที่สำคัญก็คือ ต้องแจ้งลูกค้าไปให้ชัดนะคะว่าการเก็บเงินปลายทางมีค่าธรรมเนียมนะคะอันนี้ขอแนะนำว่าบอกไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะไม่ต้องรอให้ลูกค้าถามเข้ามาแล้วเราบอกทีหลังเพื่อความโปร่งใสค่ะ วิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการรับเงินปลายทางเนี่ย ก็คือจะบอกว่ามีสองวิธีหลักๆด้วยกันนะคะข้อหนึ่งก็คือแจ้งลูกค้าไปตั้งแต่ต้นเลยว่าจะใช้วิธีจ่ายเงินปลายทางก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมบวกเข้ามาบอกตั้งแต่แรกให้ชัดเจนสองก็คือต้องเปรียบเทียบจ่ายเงินปลายทางซึ่งมีค่าธรรมเนียมบวกเพิ่มกับการโอนก่อนลูกค้าจะได้จ่ายยอดที่น้อยลงเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมบันทึกทุกๆการซื้อการขายทุกครั้งไว้เพื่อเป็นหลักฐานปกป้องตัวคุณเองค่ะแล้วถ้าอยากเปิดช่องทางให้ลูกค้าจ่ายเงินปลายทางได้จะทำยังไงอันนี้ก็ต้องไปสมัครกับผู้ส่งสินค้านะคะสมัครกับไปรษณีย์ไทยก็ได้หรือว่าผู้ส่งสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Kerry เอส ซี จี Express Best Express หรือว่า Flash ก็ได้นะคะ หลักฐานที่ต้องใช้หลักๆมีสามอย่างก็คือบัตรประชาชนบัญชีของเรานะคะสมุดบัญชีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะคะเป็นช่องทางในการติดต่อกลับซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากนะคะ เงื่อนไขที่ต้องดูในการสมัครชำระเงินปลายทาง ข้อที่หนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกๆเจ้าคิดเหมือนกันหมดก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้านั้นๆ ราคานี้อาจจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ ข้อที่สองคือต้องเช็คว่าไปรษณีย์ได้รับเงินมาแล้วจะใช้เวลากี่วันในการโอนเงินเข้าบัญชีกับเรา สามก็คือในการโอนเงินเข้ามาให้เราเนี่ย ทางผู้ส่งสินค้าเนี่ยเขาบังคับหรือเปล่าว่าต้องเป็นบัญชีธนาคารไหนหรือว่ารับทุกธนาคาร อันนี้ก็สำคัญนะคะ ข้อที่สี่ก็คือให้ลูกค้าชำระเงินปลายทางเนี่ยทางผู้ส่งเขามีมินิมัมหรือเปล่าหรือว่ากำหนดขั้นต่ำหรือเปล่าว่าสินค้าต้องมูลค่าเท่าไหร่ ข้อห้าก็คือช่องทางในการสมัครผ่านผู้ส่งนั้นๆนะคะ บางทีเราอาจจะต้องไปสาขาเอง หรือว่าบางทีผ่าน call center ก็สมัครได้ หรือว่าบางทีก็ผ่านช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ หรือว่าผ่านทางแอปก็ได้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องไปเช็คนะคะ ก่อนที่จะเปิดช่องให้ทำชำระเงินปลายทางหรือว่า ซี โอ ดี Cash on Delivery ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำถามแล้วนะคะว่าเฮ้ยเราจะกลับไปใช้เงินสดเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ต้องยอมรับเลยว่าทุกคนก็ต้องมีการใช้จ่ายผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ โควิดเนี่ยเป็นแค่ตัวเร่งเฉยๆ ให้กระบวนการนี้มันเร็วมากขึ้น แบงก์ชาติเองก็มีวาระที่จะผลักดันในเรื่องของการใช้การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นช่องทางหลักนะคะ ดูได้จากแผนของระบบการชำระเงินของแบงก์ชาติฉบับล่าสุดนะคะ ที่มีอยู่ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือแบงก์ชาติก็มุ่งหวังว่าจะพัฒนาระบบกลไกต่างๆ เพื่อให้รองรับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น มีมาตรฐานสากลเข้ามาช่วย หรือว่าแม้กระทั่งการใช้ระบบที่เรียกว่า biometric นะคะ ก็คืออย่างเช่นสแกนหน้าสแกนนิ้วมือสแกนม่านตานะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องพกกระดาษไม่ต้องทำสำเนาบัตรประชาชนโน่นนั่นนี่และ ทีนี้ต่อไปการยืนยันตัวตนก็จะง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่าเรายืนยันตัวตนไม่ต้องผ่านทางเอกสารอะไร แต่ว่าผ่านทางร่างกายของเราเองนะคะ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของการส่งเสริมเพื่อให้คนส่วนมากของประเทศเนี่ยเข้าถึงบริการทางการเงิน คือที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสาขามันก็จะไปถึงคนในพื้นที่ห่างไกลได้ลำบาก เพราะฉะนั้นระบบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ก็เลยสำคัญมาก เพื่อให้คนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจ่ายเงินได้ โอนเงินเข้ามาได้ สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ทุกประเภทค่ะ ข้อสามก็คือการพัฒนานวัตกรรมเพื่อรองรับระบบชำระเงินของทั้งประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมา ก็มีการทำพร้อมเพย์ และตอนนี้แบงก์ชาติกำลังต่อยอดเทคโนโลยีของพร้อมเพย์เพื่อให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้เสถียรมากขึ้นนะคะ โดยที่การทดลองในลักษณะนี้เนี่ยตามมาตรฐานสากลเขาจะเรียกว่ามีการทดลองนำร่อง หรือว่าอยู่ใน sandbox นะคะ sandbox ก็คือกล่องทรายนะคะ เรานึกสภาพตอนเด็กๆเราไปเล่นก่อปราสาททรายอย่างเงี้ย เราก็เล่นในกล่องทรายของเรา เราจะก่อปราสาททรายให้เป็นรูปโน้นรูปนี้ มันจะทลายบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร อ่าเขาก็เลย test ระบบด้วยการจำกัดวงอยู่เท่านี้เหมือนกับอยู่ในกล่องทรายเล็กๆ เพื่อที่ว่ามีช่องโหว่ตรงไหนจะได้แก้ไขทันก่อนนำระบบนั้นมาใช้จริงนะคะ ข้อ สี่ ก็คือ ในเรื่องของการตรวจสอบแน่นอน อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเพื่อให้ระบบเนี่ยโปร่งใสเชื่อถือได้ เพื่อให้สร้างความมั่นใจกับประชาชน ข้อ ห้า ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆก็คือการพัฒนาระบบข้อมูลค่ะ เพราะว่าการชำระเงินของประชาชนว่าวันๆหนึ่งเอาเงินมาจากไหน เอาเงินไปทำอะไรที่ไหนให้ใคร ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเลยที่หน่วยงานภาครัฐ หรือว่าทุกๆหน่วยงานก็จะจับได้ว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศเป็นยังไง คนอยู่ดีกินดีไหม คนทำมาค้าขึ้นใช้จ่ายคล่องหรือเปล่า หลายๆประเทศก็มีกันแล้ว ซึ่งจะทำให้แบงก์ชาติหรือว่าหน่วยงานอื่นๆเนี่ยรู้ว่าประเทศไทยตอนนี้เจอปัญหาอะไร และจะได้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้แบงก์ชาติเนี่ย พยายามจะผลักดันให้การชำระเงินอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนที่จะเป็นเงินสดค่ะ สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการซื้อขายออนไลน์ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เขาจะต้องเลือกเฟ้นสินค้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นระบบการชำระเงินที่สะดวกสบายก็นับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คนก็พิจารณาถึง แต่ว่าอย่าลืมพื้นฐานที่สำคัญก็คือว่าเงินที่เขาจ่ายมา คุ้มค่ากับของหรือว่าบริการที่เขาได้ไปหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของความโปร่งใสในการทำบัญชีค่ะ บางคนขายเก่งแต่ขี้เกียจทำบัญชีรู้สึกเหนื่อย ตัวเองขี้เกียจเองหาคนเก่งมาช่วยทำก็ได้ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คอยเฝ้าดูกระแสเงินสดของตัวเองไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ธุรกิจของเราค่ะ